โรงเรียนประชาสามัคคี กลุ่มโรงเรียนเมืองเจ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบสี่ คน มีนายสุพจน์สืบวงศา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน การบริหารโรงเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ดำเนินงานในภารกิจที่สำคัญดังต่อไปนี้ ด้านที่หนึ่ง การกำหนดเป้าหมาย นโยบาย การบริหารจัดการสถานศึกษา การจัดการเรียนการสอนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้นโยบายสพฐ วิถีใหม่วิถีคุณภาพ เด็กอุดรหนึ่งเป็นที่หนึ่ง จำนวน สิบแปด นโยบาย รวมถึงการจัดการศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างครบถ้วน ตามที่หลักสูตรกำหนด ผู้บริหารโรงเรียนและคณะครู ได้ดำเนินการวางแผนการจัดการเรียนรู้ร่วมกัน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อ เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ตลอดปีการศึกษา โดยอาศัยแนวนโยบายที่สำคัญดังนี้ การจัดระบบประกันคุณภาพภายใน ผู้บริหารและคณะครูได้นำรายงานผลการจัดการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาวิเคราะห์ ปรับปรุง แก้ไข และกำหนดเป้าหมายการจัดการศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร่วมกัน โดยฝ่ายวิชาการได้เข้ารับการอบรม และพัฒนาที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง เพื่อนำความรู้มาใช้ในการวิเคราะห์ผล ในระดับกลุ่มโรงเรียน เพื่อให้มีภารกิจที่มีความสอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อในปัจจุบัน เช่น รูปแบบและวิธีการสอนที่หลากหลาย ใช้การวัดและประเมินผลที่สอดคล้องกับบริบทในปัจจุบัน เป็นต้น การนำผลการประเมินไปใช้พัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ก่อนสิ้นภาคเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้บริหารและคณะครูได้นำผลการประเมินตนเองมาวิเคราะห์ เพื่อกำหนดเป้าหมายและกำหนดภารกิจในปีการศึกษาใหม่ เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาที่สมบูรณ์ ทั้งนี้ โรงเรียนได้ดำเนินการปรับปรุงวิธีการจัดการเรียนการสอนเป็นแบบ On Hand ในภาคเรียนที่หนึ่ง รวมทั้งการบูรณาการการวัดประเมินผลผู้เรียน ให้มีความสอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า กลยุทธ์การจัดการศึกษา โรงเรียนประชาสามัคคี ได้นำนโยบายสพฐวิถีใหม่วิถีคุณภาพ เด็กอุดรหนึ่งเป็นที่หนึ่ง ไปสู่การปฏิบัติให้มีความสอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดต่อ ทั้งนี้ได้คิดค้นรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบใหม่ๆ มาใช้ในการพัฒนาผู้เรียน มีการบูรณาการรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย เพื่อแก้ปัญหาการงดเรียนแบบออนไซต์ จนเกิดผลเป็นที่น่าพอใจ การสร้างเครือข่ายในสถานศึกษา ผู้บริหารโรงเรียนได้มีการจัดองค์กรและการมอบหมายงานให้บุคลากร ตามความถนัดและความสนใจ เพื่อส่งเสริมให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และส่งเสริมการทำงานร่วมกันเป็นทีม ภายใต้กลยุทธ์ พี แอล ซี คือการร่วมวางแผน ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมกำหนดเป้าหมาย จนเกิดผลลัพธ์ การสร้างเครือข่ายนอกสถานศึกษา โรงเรียนประชาสามัคคี ได้สร้างเครือข่ายนอกสถานศึกษากับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อการพัฒนาการจัดการศึกษาร่วมกัน ที่สำคัญได้แก่ สำนักงานการศึกษาพิเศษจังหวัดอุดรธานี สำนักงานเทศบาลตำบลนาข่า ตลอดจนเครือข่ายศิษย์เก่าและผู้ปกครองนักเรียน เพื่อการระดมทรัพยากรทางการศึกษา ด้านที่สอง การบริหารจัดการเรียนรู้ ผู้บริหารโรงเรียนประชาสามัคคี ได้ดำเนินการประชุมวางแผนการบริหารจัดการเรียนรู้ร่วมกับคณะครู ในทุกต้นปีการศึกษา เพื่อการปรับปรุงหลักสูตรให้มีความทันสมัย และสอดคล้องกับสภาวะการแพร่ระบาดของโรคติดต่อ โดยบูรณาการการจัดการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับนโยบายต้นสังกัด ทั้งรูปแบบการเรียนรู้ การวัดและประเมินผล มีการนิเทศติดตามด้วยระบบออนไลน์ และออนไซต์ ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และบรรลุวัตถุประสงค์ได้เป็นอย่างดี ด้านที่สาม การบริหารทั่วไปของสถานศึกษา การบริหารงบประมาณและสินทรัพย์ โรงเรียนประชาสามัคคี ได้จัดทำแผนการใช้จ่ายงบประมาณให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อ โดยการปรับแก้ให้สามารถใช้จ่ายงบประมาณ เพื่อรองรับรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่เปลี่ยนไป เช่น การลดค่าจัดกิจกรรมและค่าดำเนินการต่างๆ แล้วเพิ่มค่าวัสดุครุภัณฑ์ ให้รองรับกับรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบออนแฮนด์และออนไลน์ เป็นต้น การบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล โรงเรียนประชาสามัคคี ได้ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทุกคน ได้มีการพัฒนาตนเอง พร้อมกับวางแผนอัตรากำลัง ให้รองรับกับความต้องการของสถานศึกษา มีการมอบหมายงานประจำปีการศึกษา ให้สอดคล้องกับความถนัดและความสามารถของบุคลากร ซึ่งจะช่วยให้สามารถพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาได้เป็นอย่างดี การบริหารจัดการอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม เนื่องจากภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนประชาสามัคคี ต้องจัดรูปแบบการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาด จึงได้ดำเนินการดูแลรักษาอาคารสถานที่ให้มีความสวยงาม และพร้อมใช้งานตลอดเวลา เช่นการตัดหญ้า การฆ่าปลวก ตลอดจนการปลูกและดูแลรักษาไม้ดอกไม้ประดับ และแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ให้มีความสวยงามอยู่ตลอดเวลา และมีความพร้อมสำหรับการเปิดเรียนแบบออนไซต์ การบริหารกิจการนักเรียนและการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในช่วงการปิดเรียนแบบออนไซต์ คณะครูได้เน้นการเยี่ยมบ้านนักเรียนในระบบออนไลน์ เพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาด มีการช่วยเหลือนักเรียนในรูปแบบต่างๆ ทั้งทุนการศึกษา บริการเงินอุดหนุนอาหารกลางวัน อาหารเสริมนม การมอบทุนนักเรียนยากจน ตลอดจนการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายด้านการเรียนที่เกิดขึ้นจากการเรียนแบบออนไลน์สำหรับนักเรียนยากจนเป็นต้น ด้านที่สี่ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เนื่องจากอยู่ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อ ผู้อำนวยการโรงเรียนประชาสามัคคี ได้ส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ได้วางแผนการพัฒนาตนเอง โดยการจัดทำ ไอ ดี Plan การพัฒนาตนเองด้าน ไอ ซี ที ตลอดจนการร่วมพัฒนาศักยภาพด้วยการทำกิจกรรม พี แอล ซี และการเข้าร่วมการอบรมผ่านระบบออนไลน์ครบทุกคน ซึ่งคณะครูทุกคนได้รายงานผลการพัฒนาตนเองในลักษณะแฟ้มสะสมผลงานที่สามารถตรวจสอบได้เป็นอย่างดี ด้านที่ห้า งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ในภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสุพจน์สืบวงศา ผู้อำนวยการโรงเรียนประชาสามัคคี ได้รับมอบหมายงานอื่นๆจากผู้บังคับบัญชาหลายครั้ง เช่น การปฏิบัติหน้าที่ประธานกลุ่มโรงเรียนเมืองเจ็ด เป็นคณะกรรมการการประเมินประสิทธิภาพประสิทธิผลการปฏิบัติงานผู้บริหารสถานศึกษา คณะกรรมการการวิเคราะห์และจัดทำเครื่องมือประเมินประสิทธิภาพประสิทธิผลการปฏิบัติงาน เป็นคณะกรรมการการประกวดคลิป วี ที อาร์ นโยบายการจัดการศึกษา และอื่นๆ ซึ่งมีผลการปฏิบัติงานอยู่ในระดับที่น่าพอใจมาก และเกิดผลดีตลอดมา